แม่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 พี่น้องยามเช้า ตื่นขึ้นมามึงก็หลอกลวงกู แม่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  เมื่อวานมึงละลาย วันนี้มึงลงอีกแล้ว กูเผลอเชื่อใจมึงนะ ก็เลยทำกระหก เผลอเชื่อใจว่าหิมะมันละลายแล้วคือสิบ่มาไหวดอกเพลือ แค่มือเดียวคืนเดียว ความคิดตื่นตื่นสิน้อย เป็นไงล่ะ ประคองลูกน้อยไปทำงาน <laughs> ประคองลูกน้อยไปทำงาน ค่อยๆย่าง ค่อยๆย่างนะ ประคองลูกน้อยไปทำงานเดี๋ยวเปลี่ยนข้างก่อนแขนข้างนี้มันเคล็ดมันบ่หนักดอกพี่น้องแต่ว่า เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องระวังเนาะ มันสวยแล้วน่ะ เราก็ไม่อยากให้ยุบนะ ได้ เราจะถึง รอดปลอดภัยไหม ก็ต้องถึงรอดปลอดภัยแล้วล่ะเนาะ ละเนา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 ะ พรุ่งนี้ฉันก็ต้องไป หาคุณหมอ ที่โรงพยาบาลจังหวัด เดือนหน้าฉันก็ต้องไปตรวจ ไวรัสตับกับคุณหมออีกที่โรงพยาบาลจังหวัด โถ่เอ้ย ชีวิต ชีวิตของฉัน ต้องไปตรวจต้องไปตรวจ ที่โรงพยาบาลจังหวัด แต่ว่า แม่หน่อยต้องตรวจเลือดก่อนเนี่ย แม่หน่อยสิโทรเดี๋ยวนี้แหละวางโทรศัพท์แล้วแม่หน่อยสิโทรไปจองเวลา เจาะเลือด เพราะเขาให้ตรวจก่อนสิบห้าวันเนาะ สำหรับเรื่องไวรัสตับแม่หน่อย แต่เท่าที่รักษาติดตามอาการมา ตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีนี่ ค่าไวรัสก็ มีตกบ้าง แต่ ก็ประคองขึ้นมาได้ หมายถึงว่า ทรงตัว เอาอยู่ โดย ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องฉีดยา ด้วยเทคนิคด้วยการ ของข่อยนะมันของหมอแต่หาหมอยามใดกะอันนั้นอันนี้แต่บ่มียาให้นะจ๊ะ นอนเยอะๆกินน้ำเฮลบูบอย แล้วก็นอนนอนนอน ช่วงใดไวรัสขึ้นนี่ข่อยสิหูโตโคลดข่อยสิเมื่อย ข่อยสิอยากนอนแบบไร้เหตุผล แล้วข่อยก็สิเมื่อยแบบ ไร้เหตุผล หายใจไม่ทันแบบมันสิเมื่อยเมื่อยแบบ คล้ายๆโควิดแต่บ่เป็นโควิดอะค่ะ เออมันสิเมื่อยแบบตอนแม่น้อยติดโควิดตอนนั้นแหละ นั่นแหละ ข่อยก็จะรักษาตัวข่อยแบบนั้น เมื่อถึงวันหมอตรวจ เลือดอีกที หาค่า ผลมันก็กลับดีดขึ้นมาติ้งนองเหมือนเดิม ไม่ออกกำลังกายเลยเด้ข่อยเป็นไวรัสตับนะ ข่อยบอกกำลังกายเลยหมอบอกให้ข่อยย่างให้ข่อยยังข่อยบ่ย่าง แต่ข่อยใส่วิธี นอน นอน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 ให้ได้หลายที่สุดนอนบ่หลับข่อยก็ใส่ยานอนหลับทับเจ้าของลงไปเลยจ้ะ แล้วก็กินน้ำเฮลบูบอย ไม่กินใส่น้ำแข็งนะกินผสมน้ำเย็นธรรมดานะคะ เรียบร้อยโทรแล้วเมื่อกี้นะคะจองเวลา โทรไปแล้วเขาให้ใส่หมายเลขบัตรประชาชนลงไป ตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวเขาจะโทรกลับนะคะ เขาจะโทรกลับ เอ่อสิบโมงสี่สิบห้า เป็นช่วงเวลาแม่น้อยเข้างานพอดีแต่บ่เป็นหยังเราสามารถคุยโทรศัพท์เรื่อง เอ่อ ราชการได้นะคะ สิบโมงสิบห้าเขาจะโทรมาตอนนี้รถค่อยมาแล้วค่อยโดดขึ้นรถก่อน ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว สิบโมงสี่สิบห้า โรงพยาบาลสิโทรมานะคะ เมื่อกี้ก่อนขึ้นรถบอกว่าสิบโมงสิบห้า พี่น้องบางเทื่อแม่น้อยเว้าอีหยังในคลิปผิดถ้าคนเป็น เอฟ ซี แม่น้อยนะสิจำได้สิฮู้อยู่ เพราะแม่น้อยนะ สมองกินยาซึมเศร้าหลายนะคะ สมองเลื่อนเลอะเลือน <laughs> ขี้ลืมนะคะหลงหลงลืมลืมค่ะ พอแล้วก็ลืมนะคะ ไม่ว่ากันนะ เพราะว่า เรากินยาซึมเศร้ามานานนะมันกดประสาทนะ ซึ่งหมอก็บอกด้วยว่ามันมีผลข้างเคียง มันกดประสาทนี่แหละเหตุหนึ่งที่หมอพยายามให้แม่น้อย งดกิน ซึ่งแม่น้อยก็เฮ็ดได้เนาะ ตั้งแต่ไปเมืองไทยจนกลับมายังไม่ได้แตะยาซึมเศร้าเลยนะ วันไหนที่มันหงุดหงิด เมื่อไรที่มันหงุดหงิดแม่น้อยก็ พยายามตั้งสตินะคะ ถ้าอยู่กับผู้ใหญ่บางเทื่อเราถามดีๆแหละแต่เฮาหงุดหงิดเองแม่น้อยก็สิพยายามย่างหนีแล้วบอกเราว่าเฒ่าข่อยบ่ได้กินยาข่อยควบคุมตัวเองบ่ได้ เดี๋ยวข่อยอยู่คนเดียวก่อนเราสิเข้าใจเลยแล้วสิย่างหนี เดี๋ยวรอสิรอสักพักหนึ่งแล้วสิย่างมาจอบแม่น้อยในเตียง คันเห็นแม่น้อยปกติแล้วเราก็สิมาพูดคุยปกตินะคะ โชคดีที่ พ่อใหญ่เพิ่นให้ความร่วมมือแต่มันก็มีบางครั้งเพิ่นลืม ลืมไปว่าเมียเพิ่นบ่ปกตินะ
Next stop,
ลางเทื่อเพิ่นก็เจอวีนแหลกไปคือกันตอนตั้งสติบ่ได้ก็เจอวีนอยู่
Romerike.
แต่ว่าพ่อนั่นได้ก็บอกว่าเออฉันขอโทษเพราะว่าฉันควบคุมบ่ได้เพิ่นเลยเข้าใจเพิ่นก็เลยเข้าใจนะเพิ่นเลยบ่ซ่าแม่น้อย เราเลยเศร้าซ่าแม่น้อยนะ เพราะเราก็บ่อยซะเหลือเกินในการลืม เดี๋ยวเราก็ลืมเดี๋ยวเราก็ลืมอยู่หั่น เราก็ขี้ลืมคือกัน มักกวนประสาทเมีย เมียเลยว่าเออ อย่าลืมบ่อยนะคะ เธอถ้าเธอถ้าเธอบ่จำ อนาคตฉันกลับไปกินยาอีกเด้อเธอเลือกเอาแม่น้อยว่า แต่ว่าก็บ่อยากจี้ประสาทเราเพราะเราก็เฒ่าแล้วเนาะ นั่นคือเราก็หลงอีหลีนั่นแหละ เลี้ยงหน่อยออกมาเล่นสกีก็พอ
Next stop, Jernbanen.
เดินทางต่อจ้าเอาละ พี่น้องก็เห็นแต่ทางเก่าๆนี่ล่ะ แม่น้อยโทรไป หาหมอแล้ว มื้อเช้าเห็นบ่ มาหอดหมอเฮ็ดงานข้าวเดียว หมอโทรมา ให้แม่น้อยเลือก สิเอามื้อใด แล้วเขาก็ถามว่า ตรวจเรื่องเรื่องหยัง แม่น้อยก็อธิบายไปเรื่องตับต้องตรวจก่อนสิบห้านาทีสิบห้าวัน โอเค แม่น้อยเลือกวันจันทร์เป็นวันหยุดของแม่น้อยเนาะ เพราะอาทิตย์นี้แม่น้อยเฮ็ดงานยาวเนาะ ซึ่ง ได้แล้วค่ะเก้าโมง เก้าโมง วันจันทร์ไปตรวจเลือดนะคะ ตื่นเช้าหนึ่งวัน ไปตรวจเลือดแล้วกลับมาค่อยมาพักผ่อนต่อ กลับไปรถเมล์ได้ค่ะเพราะว่า บัตรเขามีแล้ว แล้วรถเมล์บ้านแม่น้อยกับผ่านหน้าโรงพยาบาลพอดี ว้ายแม่น้อยเมื่อยหันใจบ่ทัน ส่วนหลายๆคนว่า พอทำงานแล้วก็หายป่วย แล้วก็อีกหลายๆคนก็ว่า มีคนมาเม่นให้แม่น้อยอยู่ ที่แม่น้อยรีวิวซื้อของ เกี่ยวกับ สุขภาพแน่ เกี่ยวกับการ ใส่อยู่บ้านแน่ เกี่ยวกับการแม่น้อยสิต้อง ใส่อยู่หม้องเฮ็ดงานเนาะ ว่าแม่น้อยเป็นบ้า แม่น้อยว่าคนที่มันเม่นแม่น้อยแล้วมันเป็นบ้า คนเขาจะซื้อของเขาต้องรู้แล้วว่าเขาจะซื้อมาทำอะไร ซื้อมาเพื่ออะไร นั่นเนาะ ที่เห็นข่อยย่างได้ไปได้นี่หนึ่งข่อยสิบอกเลย มันเป็นภาวะ บังคับ มันเป็นสภาพและภาวะบังคับ เคยบอกแล้วว่า ถึงเธอจะป่วย แต่ถ้าเธอไม่มีใบหมอ เธอสิมาอ้างว่าเธอป่วยบ่ได้ค่ะ ตราบใดที่อยู่บ้านนี้ ตราบใดที่คุณจะต้องอยากได้เงินเดือนอยู่ คุณก็ต้องทำ นั่นแหละหนึ่ง ถามว่าถ้าแม่น้อยไม่มาเลือกเรียนในคอร์สนี้ได้ไหม ก็ได้ค่ะ แม่น้อยก็ไปเรียนแบบเก่า ซึ่งหลายๆคนก็มาเม่นแบบ แม่น้อยว่าบางที่เขาเจ้าบ่ได้เบิ่งด้วยสมองนะ คล้ายๆว่าเขาดูถูกสมองของตัวเขาเอง ประเภทว่าเบิ่งแล้วเขาเจ้าแบบบ่เข้าใจหรือเข้าใจอยู่ แต่ดัดจริตอยากพิมพ์อย่างซี่เนาะเฮาก็บ่ว่ากัน สิบอกว่าถ้าคนติดตามแม่ไหย่น้อยเลยตรงๆทุกคลิป จะรู้ว่าทุกครั้งไม่ว่าจะทำเรื่องอะไร เกี่ยวกับอะไรนะคะก็สิบอกละเอียดปึ๊บส่วนหน่อยหรอกที่ว่าเข้าใจ เออ พวกนี้เขาเจ้าสิดูถูกสมองของเขาเอง อีพวกที่เขาพิมพ์มานะคะ คือเขาดูถูกสมองของตัวเองแน่นอน ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาของฉัน นั่งอธิบายให้ปากเปียก มันก็ไม่เข้าใจ ถ้าคนไม่เข้าใจใช่ไหม ถ้าคนเข้าใจนะมองตากันก็เข้าใจนะจ๊ะ ส่วนที่ซื้อของซื้ออุปกรณ์ทุกอย่าง และเห็นว่าทำงานได้ มาได้ ป่วยอยู่ค่ะ แต่มันอยู่ในสภาพจำเป็น และจำยอม ถามว่ายังเจ็บไหม เจ็บ แต่ละมือแต่แต่ละเดกระจมกระแหกปาก โอ้ย หิมะกะเป็นน้ำแข็งมาเนี่ย แต่ข่อยใส่วิธีนี้ข่อยซื้อเครื่องอบซาวน่าเพราะอะไร ข่อยซื้ออุปกรณ์แข้งขาข่อยเพราะอีหยังข่อยซื้อแผ่นฮ้อนเพราะอีหยัง นี่แหละคือเหตุผล เพราะข่อยรู้ว่า ตอนนี้ข่อยจะผจญกับความเจ็บและความหนาวเหน็บของนางหิมะข่อยก็เลยซื้อเครื่องอบซาวน่ามาไว้บ้าน เมื่อข่อยทำงาน เลิกงานไปข่อยก็สิอบซาวน่าก่อน อาทิตย์ละสองเทื่อ แล้ววันนี้ข่อยก็ไปอาบน้ำร้อน อาบน้ำร้อนเสร็จแล้วข่อยพักผ่อนร่างกายหยังเสร็จ ก่อนสินอนข่อยเปิดแผ่นฮ้อนค่ะ หรือว่าผ้าปูเตียงร้อนนั่นแหละข่อยใส่ผ้าปูเตียงร้อน เปิดไฟเว้นเลยให้มันฮ้อน มันสิได้ไล่แข้งไล่ขาไล่เลือดไล่ลม ส่วนยา หมอไม่ให้ยาแค่เจ็บแก้ปวดอะไรมา ข่อยก็กินยาที่ข่อยเอามาจากเมืองไทยแน่ พาราบ้านนี่แน่ ประทังไป เจ็บแห้งปวดแห้งข่อยก็แผ่นห้อนปิดแก้ปวด บ่มีผู้ใดปล่อยให้เจ้าของตายบ่แม่นสิมานะโอ้ยฉันป่วยฉันปวดขา ทำอะไรไม่ได้บ่ได้ค่ะ ถ้าคุณอยากจะใช้ชีวิตในอนาคตต่อไป บ่ว่าคุณสิต้องมีภาวะจำยอมหรือบ่จำยอมคุณก็ต้องใช้ชีวิตในดำเนินการต่อไปในชีวิต คุณก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ค่ะ นั่นแหละ ถามว่าเจ็บไหมเจ็บ หาเรื่องมือบวมจนปากบ่ออกพุ่น ขาพับนี่ตึงจนงอว่าเข่าพุ่น มือได้งานหลายๆน่ะ งานหลายๆอ่ะซ้ำบ่น้ำ มาเจอ ย่างจากหมองเฮ็ดงานมาหมองรถนี่อีกอะพอตาย แต่ละมือ ออกจากนี้ไปฮอดเมืองเจ้าของ กระดิ้นร่นแทบตายก็ตะล่างรถเมล์ก็บอกให้ฟังเนาะว่ามัน สองถึงสามนาที คันบ่ทันมึงก็พลาดมึงก็พลาดมึงก็ต้องรอค่ะ การรอก็ขึ้นบ่มีหมองให้รอ เนาะ จักสิดามาเอาหยัง โอ้ จริงๆไม่พูดก็ได้แหละแต่ว่าก็เออก็ดี จะได้เน้นย้ำให้ฟังเนาะ ถ้าเมืองใดก็เบิ่งเมืองบ่ได้ก็ ก็ต้องฝืนใจ ถามจริงๆ YouTube แม่น้อยอิ่มตัวหรือยังอิ่มตัวมาหลายปีแล้วค่ะ แต่ที่ยังเฮ็ดอยู่นี่เพราะว่า มันเป็นเงิน หน่อยหลายมันก็เป็นเงิน อืม มันเป็นอีหยังที่ ซอยเหลือข่อยได้ได้หลายๆอย่าง แล้วข่อยก็มีพี่น้องที่ยังเบิ่งข่อยอยู่ ส่วนหนึ่ง มีพี่น้องที่อยู่ในเงามืดให้กำลังใจข่อยก็มีส่วนหนึ่ง เออ มันสิได้หน่อยได้หลายจังได๋มันก็ได้เงินเฮากลับมา เน็ตเฮาก็ซื้ออยู่แล้ว เฮาก็ใส่เบิ่งหนังเบิ่งหยังอยู่แล้ว ดังนั้น ตอบตรงนี้เนาะ ถึงยังไงตรูก็ไหวโว้ยเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเตรียมตัวหาหมอละค่ะ เอาแค่นี้สักก่อนนะจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า